ข้อคิดธรรมะดีๆจากหนังสือฉลองหนึ่งร้อยปีชาตกาลพระพรหมมังคลาจารย์ปัญญานันทภิกขุวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เสนอตอน ฉากชีวิต ฉากชีวิต ชีวิตเราเกิดมาไม่มีอะไรมา เวลาตายก็ไม่มีอะไรไป สิ่งทั้งหลายที่เราได้กินได้ใช้อยู่ในโลกนี้ ก็เป็นเหมือนว่าเรายืมเข้ามาชั่วครั้งชั่วคราว แล้วเราก็ส่งคืนเขาไป ชีวิตมนุษย์เรานั้นก็เหมือนกับแพซุง สังสารวัฏเป็นเช่นกับกระแสน้ำ ไหลไปอย่างไม่หยุดหย่อน ถ้าชีวิตของใครถูกปล่อยไปตามบุญตามกรรม ไม่มีการบังคับให้เดินถูกทางแล้ว เขาย่อมเป็นเช่นกับท่อนซุง ส่วนชีวิตที่มีการถือท้าย คอยคัดวาดให้เดินตรงทาง เป็นเช่นกับแพที่ลอยไปอย่างมีระเบียบ และถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยได้อย่างแน่นอน เป็นความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง ที่คนเราเกิดมาจะต้องรู้ว่า เมื่อเกิดมาในโลก ควรจะจัดฉากชีวิตของเราอย่างไรบ้าง ฉากชีวิตที่เราจะแสดงนั้นมันมีเป็นฉากฉากเป็นตอนตอน เราได้แสดงอะไรมาบ้างแล้ว ฉากนั้นมันจบแล้วหรือยัง ถ้ามันจบลงไปแล้วก็หมดเรื่องกันไป เราก็เริ่มต้นแสดงฉากใหม่กันต่อไป